ไปครับผมปอนซ่า55อ้าว ฮะ
ทำอะไรวะ
มีคนดูศูนย์คน
บอก
โอเคครับ นี่หรอ
ได้มันต้องเปิด นะ
อ้าวผมยังไม่เข้าเลยครับ
ตอนแรกเนี่ย
เอ้าไม่ปีเข้าบ่เห็นได้สักเตียเลย เอ้า
เกมออกจากเกม
ใครหรอ
พี่ปอน อุ้ยลาวาดีว่า อุ้ยอุ้ยแก้วตันเอ็กตันเอ็กตัน
เอ้า
เล่นเสิร์ฟไข่ดิเหรอเล่นเสิร์ฟคนตีสตรีมน่ะ
เหลือ
ดีแล้ว เจอวาซาบิฮะเนี่ย
อืม
น้องไม่ได้เจอเลย
อ๋อไปได้แล้ว เขาซูมแบบมันหมุนนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกองมัน
อยู่แหละ
ทำไมตามเหรอ
ปีกบ่หัว
ฮันเดอร์
เห็นหน้า
มีสตรีมแบบ โอ้ย
สอง
นะ
มาทันไหมเนี่ยเขาต้องรอก่อนเขาต้องรอมีคนดูก่อน
กำ
ดึง
เป็น5 นาทีแล้วนี่ โอ้โหต้องเข้าแล้วครับ โอ้โห
เพลงของว่า